สวัสดีครับนี่ลุงดำครับลุงดำก็ทำลี่ไว้ มาถึงปีนี้ประมาณสัก กี่ปีแล้วหก เจ็ดปีแปดปีแล้วครับตอนนี้ลี่ที่เราเห็นแต่ก่อน ที่ลุงดำทำไว้ตอนนี้ก็พังแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงดำว่าจะทำใหม่เพิ่มอีก แต่ก่อนน้ำไหลนี่ไหลเชี่ยวมาเลยครับจากห้วยโลกห้วยเทียนที่เห็นนู้นตอนคลิปลุงดำทำไว้นานแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่หกกุมภาพันธ์พศสองพัน ห้าร้อย หกสิบห้านะครับนี่ ตอนนี้ลี่ลุงดำก็พังหมดแล้วครับพื้นก็ผุนะครับ ขนาดลุงดำใช้ไม้ไผ่ที่มันกระทู้นะครับนี่ ใช้ไม้เป็นกระทู้แล้วก็ตะปูตีด้วยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งลุงดำก็ จะหาคนมาแล้วก็เอาไว้ที่ทุ่งนาฝั่งนู้นนะครับ ทุ่งนาฝั่งนู้นนะครับไร่อ้อยนี่ก็ของเนี่ย นะครับนี่ไร่อ้อยนี่ก็เขตตรงนี้ นะครับที่ตรงนี้ก็เป็นที่ส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นที่เอ่อของหลวงก็ทำไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ เป็นที่ที่ลักษณะว่า ของส่วนตัวของญาติญาติเขานะครับลุงดำก็มาทำตรงนี้ นะครับญาติญาติทาง ทางแฟนพี่สาวนะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ลี่ที่เคยเราเคยเห็นตรงนี้ก็โอ้โหปลาติดเยอะนะครับตอนนี้ เห็นแต่ซากซากนี่ ซากลี่นะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ แต่ลุงดำว่าจะตรงนี้ลุงดำก็ทำตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตอนน้ำเยอะๆนะ ทีนี้น้ำเอ่อเข้าไปตรงนี้นะตอนนี้ก็เอ่อแล้วน้ำตรงนี้เอ่อเสร็จแล้ว ทั้งท้ายทั้งท้ายฝั่งนู้นนะที่ลุงดำอะไรเห็นฝั่งลุงดำว่าจะทำฝั่งนู้นอีกที เพราะน้ำมันมาจากตรงนี้ มาจากตรงนี้แล้วมันเอ่อท่วมไร่ตรงนี้เลยแล้วเอ่อฝั่งนู้นมาก็ไหลลงคลองด้านนี้ลุงว่าจะไปทำดักไปทำข้างหลังตรงนู้นนะ ทำแล้วมันจะได้ปลาสองหน้าถ้าด้านนี้เขาเรียกปลาได้หน้าเดียว หน้าฝั่งนู้น หน้าฝั่งนี้ ด้านนี้ปลาแล้วนี่ ถ้าเราไปทำฝั่งนู้น มันจะมีสองแม่น้ำฝั่งไหลสองสายไหลมาตรงนี้ แล้วไหลนี้สายมานี้ แล้วก็จะไปเข้าคลองใหญ่ที่อยู่ต้นไม้เห็นต้นไม้ฝั่ง นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็จะพามาดู นะครับ ตอนตักปลา ตักปลาได้เยอะๆนะครับตอนนี้ก็ผุพังแล้วนี่เราก็ได้ซากซากโอ้โหเซเซเซ นี่นะครับนี่ ต่อฐานยาวไปถึงนู้นอันนี้ตรงนี้ก็ไอ้ที่ปักปักตรงนี้ก็พื้นของมัน อันนี้ปากฉลามที่เราเห็นเนี่ยปากฉลามมา นี่ก็ยาวเป็นหุ้นแล้ว นะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็หน้าถึงหน้าแล้งนะครับตอนนี้หน้าแล้งของน้ำเวลาน้ำมาเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็จะไปตรงนี้ก็จะปักปัก ที่ปักถึงดินตรงเนี้ย ตรงนี้ก็หน้าปากฉลามฉลามนึงก็ไปตรงนู้นเห็นไหมปากมานี่อันนี้ก็ฉลามฝั่ง แล้วก็ปากแล้วก็ทำขึ้นขึ้นขึ้นยาว ทำตั้งแต่ตรงนี้ต่ำๆนะตรงนี้ต่ำๆนะครับ เฉียงขึ้นไปจนถึงนู้นนะครับ มันก็กั้นแบบนี้ ถ้าใครจะทำตามก็ต้องทำสไตล์นั่นแหละ และคานนี่ก็หักแล้วครับนี่ ผุหักหมดเลยนะครับ นะครับตอนนี้ลุงดำก็มาดูลี่นี่ก็คือ ลักษณะที่ลุงดำจับปลาเยอะๆนะครับ ได้สามสี่ห้าปีปีปีหนึ่งก็ได้ประมาณสักร้อยกว่าโลนะครับปลาเล็กปลาใหญ่ผสมกัน นะครับปีปีหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้ทุกปีไม่ได้มากก็ได้น้อยนะครับแต่ก็คุ้มแล้วนะครับที่ทำลี่นี่ นี่เหลือแต่สแลมสแลมดำนี่อยู่ทน นี่ แต่ตอไม้ตรงนี้ก็ ตอกระทู้นี่ก็ทนนะครับนี่ นะครับ นี่ ถ้าเราอยากให้ดีๆเนี่ยตอกระทู้พวกนี้ก็ทน ถ้าเราอยากให้ดีนะครับตอนนี้ก็ใช้เอ่อ ลุงดำแนะนำถ้าเป็นเสาปูนก็ ถ้าไม่ใช่ปูนก็ถ้าเราทำช่วงทำหน้าแล้งนี่กำลังดี หน้าแล้งที่เราเห็นนี่ทำกำลังดี แต่ไปทำหน้าฝนเอาเขาเรียกว่า ฝนตกช่วงนี้นะเขาเรียกว่ามาตามฤดูกาลนะ มาฤดูกาลก็คือว่ามาที่หนึ่งก็ไปเลยอะ ถ้าฤดูฤดูไหนที่น้ำเยอะๆเยอะๆก็ทำไม่ทัน นี่ช่วงหน้าแล้งช่วงนี้เดือนกุมภาเนี่ยนะวันที่หกกุมภาพันธ์เนี่ย เนี่ยช่วงหน้าเนี่ยทำทัน นะทำประมาณสักสิบกว่าวันยี่สิบกว่าวัน พอถึงหน้าฝนหรือหน้า ฝนมาปั๊บนี่ก็ ถึงหน้าฝนมาปั๊บน้ำมาจากคลองใหญ่เนี่ย ฝั่งนี้ตามคลองฝั่งนี้แล้วก็ลาดไร่อ้อยมาเนี่ย เราก็จะทำทันพอดี นะครับพอน้ำขึ้นมามันจะ ไหลท่วมฝั่งนี้ทะลุไปฝั่งเลย นี่ที่ลุงดำทำนี่ก็เห็นลี่เก่านี่นี่ นะครับ ถ้าทำช่วงนี้ก็ ถ้าไม้ถ้าทำเสาไม้แกลลอนน่ะสวยดีนะครับ แล้วก็ แต่ต้องใช้ตีตะปูไม่ได้ครับต้อง เจาะเจาะเสร็จแล้วก็น็อตขันนะครับจะทนมากเลยครับ ถ้าเสาปูนก็จะหนักลงทุนเยอะแต่ผมคิดว่าเสาไม้แกลลอนดีกว่านะครับ มันทนดีไม้ก็เรียกว่าไม้แกลลอนก็คือ ไม้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าไม้ที่มันเป็น ไม้เนื้อแข็งนะครับที่เหลือแต่แก่นนะครับนี่ ดูลุงดำทำ ทำชั่วคราว แต่ใช้ได้หลายปีเลยครับ นี่ครับได้ปลากินเยอะ แต่ลุงดำว่า ถ้าทำต่อไปนู่น ด้านหลังฝั่งนู้น เดินตามคลองนี้ไปลุงดำก็จะทำฝั่ง คลองเขาเรียกว่าคลองแม่น้ำสองสายประจบกันจากสายตรงนี้ตรงนี้ที่ลุงดำว่า ไปจบกันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งคลองใหญ่อะถ้าทำนู้นก็ดีจะได้น้ำจะได้น้ำสองสาย พอได้น้ำสองสายก็เรียกว่า ปลาจะได้เยอะกว่าเก่าอันนี้รวมอยู่สายเดียว ถ้าสองสายก็ปลาก็เยอะ นี่ครับนี่ การทำอะไรตรงนี้ผมว่า นี่ทดลองทำดูก่อน นะครับทำโอ้โห ไม้ก็ผุแหละ แต่ไม้กระล่อนอย่างนี้เสาอย่างนี้เสากระทู้อย่างนี้ที่ไม้ก็เรียกว่า ใส่ไม้กระล่อนดีแต่เสากระทู้ไม้ไผ่นี่ก็แข็งแรงดีนะครับนาน แก่นไม้ยังอยู่นะครับตอนนี้ แต่ลุงดำก็ยังไม่ได้หาคนมาเผา เผาให้มันเขาเรียกอะไรนะ เก็บตะปูเก็บของเก่าต่างๆนี่รอยตีไม้ ปูตี ตีพวกไม้พวกนี้เป็นเขาเรียกเป็นพื้นนะ เออ โอ้ย พื้นต่ำรอดไม่ไหว นี่ พื้นต่ำเดินตามร่องน้ำไปไง นี่ไปยาวๆไปยาวๆฝั่งเนี่ย ตอนนี้แต่ก่อนในลอกมาตรงนี้นะ น้ำตรงนี้ยังยัง เขาเรียกคลองตรงนี้ยัง ยังไม่ลึกขนาดนี้นะครับ พอตอนน้ำมาตรงนี้แต่แรกคลองมันก็ ลึกประมาณแค่แค่นี้ แค่ที่เราเห็นแค่ตรงนี้ ตอนนี้น้ำมันเซาะเข้ามาลึกกว่าเก่าอีกนะ นะครับ ตอนเขาเกาะ ขุดใหม่ๆประมาณ ประมาณไม่ถึงเมตรเดียว ลึกจากหน้านี้ประมาณเมตรหนึ่งครับ ลึกจากไอ้เขาเรียกว่านี่พื้นดินอยู่ตรงนี้นะครับ ลึกจากตรงนี้ประมาณเมตรนึง ตอนนี้มันก็ไหลเซาะมาเนี่ย นี่ครับ เซาะต้นไม้ก็ล้มนะครับ นู้นลุงดำว่าจะทำ ตรงตรงที่สองนี้คือไม่ใช่ที่หลวงนะครับที่ ที่ของประชาชนนะครับนี่ เราก็ทำรี่ได้ นะครับ ถ้าเป็นที่หลวงก็อย่าไปทำนะครับ เออ นะครับแต่ถ้าถ้าทำที่ของเราได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับมันเป็นสิทธิ์ของเรา นะครับ นกเขา นู่นลุงดำว่าจะทำตรงนู้นปลายทางฝั่งนู้น ด้านหลังต้นไม้ ต้นสะเดาอยู่ฝั่งนั้นเห็นนะต้นสะเดาว่านู่น เนี่ยต้นสะเดาอยู่ฝั่งนั้นต้นสะเดาลุงดำว่าจะทำฝั่งนั้นนะครับ นะครับตอนนี้ก็เดินไปก็รกเริ่มจะรกแล้วครับตอนนี้ นี่ตะข่ายเขาใส่ตะข่ายดักไว้ นี่ตะข่ายดักไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ยาวฝั่ง ตอนนี้น้ำมันก็เซาะ เซาะยาวขึ้นไปยาวขึ้นไป นะครับนี่ ยาวขึ้นไป โอ้ลึกกว่าเก่าเยอะเลยนะเออเออเออ เซเซ โอ้โห ปลาเขตนี้เยอะนะครับมันไหลมาจาก เขื่อนห้วยลวกห้วยเทียนนะครับ ไหลมาคลองมาตามยาวเข้ามา จากป่าอ้อยที่เราเห็นตรงนี้ นะครับ นี่น้ำจะไหลพระพังนะ ยาวไปนู้นเลย นั่นนะ นั่นนะ นะครับที่ลุงดำบอกว่า จะทำไอ้ตรงที่ ที่ตรงอะไรเนี่ยต้นสะเดานั่นนะ มันจะได้น้ำหลากมาสองทาง นะครับ ต้นสะเดาตรง เห็นต้นสะเดาไหมครับ ต้นสะเดาสุดท้ายนะ นี่นี่ก็ลกไปไม่ได้แล้ว ต้นสะเดาที่เราขยายให้เห็นต้นสะเดานะ นี่ต้นสะเดาอะไรเห็นต้นสะเดาเนี่ยก็จะทำใกล้ๆต้นสะเดาแล้วครับ ร่องน้ำลึกมากตรงนี้ ตอนเวลาน้ำมาจริงๆนะ มันท่วมไร่อ้อยนี่ก็ท่วมนะครับ ท่วมประมาณ ไร่อ้อยนี่ท่วมประมาณหนึ่งเมตร นะครับ เห็นต้นอ้อยอยู่เนี้ยท่วมประมาณหนึ่งเมตร ท่วมจากไอ้พื้นนี่ขึ้นไปหนึ่งเมตรนะครับตอนนี้น้ำเยอะ ตอนนี้ลุงดำก็พามาดู อ่าเขาเรียกว่า อดีตอดีตของเอลี่ลุงดำก็เรียกว่า มันนานแล้วมันนานแล้วก็ เขาเรียกว่ามัน มันผุแล้วครับไม้ไผ่มันผุ นะครับ ถ้าใครอยากทำถาวรมั่นคงก็คือ เอาเสาไม้แกลลอนแล้วก็สว่านเจาะนะครับ เจาะเสร็จแล้วก็ทำ สว่านเจาะเสร็จแล้วก็ทำแบบว่า มาตรฐานหน่อยนะครับ ตอนเวลาหน้าน้ำหน้าแล้งนี่รีบทำ พอถึงเวลาน้ำมาจริงก็พอดี นะครับตอนนี้เขาก็ ที่นี่เขาก็เรียกขนข้าวนะครับนี่ ธงนี้ก็เรียกขนข้าวนะครับ นี่ ลี่มันก็ตอนนี้ อย่างว่าแหละ มันก็ ไปตามเขาเรียกตามสภาพ มันนานแล้วนะครับ นานแล้วทีนี้ลี่มันก็พัง ทีนี้เราก็ต้องทำใหม่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า จะทำยังไงให้ลี่มันทน จะทำยังไงให้อยู่นานๆนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ จะหาซื้อไม้แกลลอน มากองไว้สักประมาณสัก อย่างน้อยๆประมาณสักยี่สิบต้น นะครับ แต่ช่วงบนก็เป็นไม้ไผ่เหมือนเดิม ไม้ลวกทั้งลำ แต่ฐานมันน่าจะเป็น ไม้แกลลอนนะครับ มันจะได้ทนดี ตอนทำอย่างนั้นก็ลองทำดูว่า มันได้ผลไหม แต่สรุปแล้วได้ผลดี เพราะว่า ได้ปลาเยอะ คุ้มกับการสร้าง สร้างปีเดียวได้ตั้งห้าหกปี ได้ปลากินตลอดนะครับ นี่ครับ นี่เดินหน่อยเดียวก็เหนื่อยซะละ <coughs> นี่ แค่นี้นะครับ จากลุงดำครับ พามาดูลี่ลี่ เก่า <laughs> นานแล้วนะครับ ตอนนี้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำใหม่แล้วก็ อ่า ลุงดำก็จะถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ